คนรุ่นใหม่อยู่ไสกะว่าเซรั่มทองนัชชาใส่ดีคักแน่ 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 สเต็มเซลล์กุหลาบสีชมพูแม่นไผกะฮู้คุณประโยชน์คักแท้ ไผอยากงามซื้อมาใส่ทำแม่ ไผอยากหล่อซื้อมาใส่ทำแม่จำเอาไว้แน่เซรั่มทองนัชชา ผิวพรรณเปล่งปลั่งทันตาเซรั่มทองนัชชาเพื่อผิวงามทุกคนเซรั่มทองนัชชาเพื่อผิวพรรณทุกคน อยากมีผิวดีผิวงามใส่เซรั่มทองนัชชาเด้อค่ะเด้อค่ะ
โอ้โห
โอ้โหกำลังมันเลย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณผู้ชมคะต้อนรับคุณผู้ชมนะคะ เข้าสู่ช่อง iHealthy นะคะ วันนี้สุขภาพดีกันแน่ๆ เพราะอยู่กับเราสองสาวป้าเถาและน้องฝันคนสวยโอ้โห
โอ้โห ขอบคุณค่ะ
วันนี้คุณผู้ชมคะบอกเลย ไม่ว่าคุณจะเป็นใคร เป็นผู้หญิง เป็นผู้ชาย เดี๋ยวนี้มีปัญหาเรื่องผิวหน้ากันหมดเลยน้องฝันค่ะไม่ว่าจะเป็นผิวหมองคล้ำนะคะ
ค่ะ
มีริ้วรอยฝ้ากระจุดด่างดำ
อืม
เป็นสิวหน้าพังมันไม่ปังเลยไปไหนก็ไม่มั่นใจ วันนี้อย่ารอช้านะจ๊ะ เพราะว่าเรามีตัวช่วยเป็นเซรั่มตัวเด็ดตัวดัง เป็นเซรั่มตัวมัมที่จะมาช่วยแก้ไขทุกปัญหาผิวหน้าให้กับคุณค่ะ
ใช่แล้วค่ะ วันนี้เรามากับเซรั่มทองนัชชานะคะ ที่บอกเลยว่าตอบโจทย์มากๆ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเป็นแบรนด์ไทยแล้วเนี่ยพี่ฝน
ค่ะ
เราก็ต้องรู้ว่าคนไทยต้องการอะไรบ้านเราเนี่ยนะคะ
อืม อา
ร้อนร้อนมากร้อนที่สุดมีสามฤดูนะ
โอ้จริงอืม
และส่วนใหญ่เนี่ยเราก็จะเจอปัญหาอะไรบ้าง ฝ้าต้องมากระต้องมาค่ะ
อ๋อโอ้โฮ
พอหน้าแห้งนะคะ
อา
ความชุ่มชื้นออกไปก็จะเป็นอะไรริ้วรอยความแก่ค่ะนะคะ
ว้า
อายุ สามสิบ ปีขึ้นไปเป็นทุกคน สามสิบ สี่สิบ เนี่ยนะ ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย ถ้าดูแลตัวเองไม่ดี เราไม่ใช้เซรั่มที่มันตอบโจทย์เนี่ย
อืม
มีปัญหาแบบที่เห็นอยู่เลยค่ะ
ค่ะ
แล้วพี่ๆแม่ๆคุณพ่อนะคะ ทำอาชีพอะไรกันบ้าง
อืม
ทำไร่ทำสวนก็ต้องกลางแจ้งก็ต้องสู้แดดนิดนึง
อา ถูกต้องอืม
ค้าขายก็ต้องสู้ความร้อนสู้แดดอีกเหมือนกัน
อ้อ
หรือว่าขับขี่มอเตอร์ไซค์ไปไหนก็ตามค่ะ แค่ขับรถยนต์เนี่ย
อืม
ก็ยังได้ความร้อนจากแสงแดดจาก ยู วี เลยนะ
อืม
วันนี้ถ้าเกิดว่าใช้ตัวไหนมาแล้วรู้สึกว่าโฮ้ยเสียตังค์เปล่าเสียตังค์ฟรีแล้วมันไม่เห็นผลเลยอ่ะยิ่งใช้หน้ายิ่งดำอะไรอย่างงี้
อืม
วันนี้เซรั่มทองนัชชาลองเปิดใจดูนะคะ แล้วความเห็นผลจะอยู่ที่หน้าคุณค่
และเชื่ออะไรไหมคะคุณผู้ชมคะหลายคนนะคะใช้แล้วเนี่ยเขาเห็นได้ถึงความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นเลย
อืม
ผิวหน้าเนี่ยดูใสขึ้นนะคะฝ้ากระจุดด่างดำก็ดูแลดูจางลงนะคะ และที่สำคัญคุณผู้ชมขาความมั่นใจมันบังเกิดมันกลับคืนมา และที่สำคัญเป็นไงคะหน้ามันก็ดูเด็กลงว้าวเผลอๆก็จะได้สามีเพิ่มว้ายหยอกหยอกหยอกเพราะฉะนั้นวันนี้บอกเลยอย่ารอช้า
เออ เอ้ ย
ใครหน้าพังไม่มั่นใจอยากกลับมาปังวันนี้จัดให้แล้วกับเซรั่มทองนัชชา โปรวันนี้คือดีคือจึ้งมากนะคุณผู้ชมคะถ้าบอกว่าถ้าบอกว่าให้รีบกดให้ทันเนี่ยต้องรีบกดเพราะวันนี้จัดให้นะคะหนึ่งขวดเนี่ยยี่สิบมิลลิลิตร
อืม
ขวดใหญ่นะคุณผู้ชม ราคาปกติ สามร้อยห้าสิบเก้า บาท พิเศษสุดๆ วันนี้ให้ไปก่อนเลย สาม ขวด ไม่พอโทรให้ทันหนึ่งสายแรกนะคะ โทรเข้ามาตอนนี้ ขอแถมให้อีก สอง ขวดทันที รวมเป็นเท่าไหร่คะ ห้า ขวดด้วยกันคุณผู้ชมคะ ราคาเต็ม ห้า ขวดนี้ถ้าซื้อข้างนอกนะ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบห้า บาท เกือบ สองพัน โทรให้ทันวันนี้จ่ายเบาๆค่ะ แปดร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้น ย้ำนะคะ แปดร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้น และที่สำคัญจะส่งฟรีทั่วประเทศไทย รีบโทรด่วนนะคะ ศูนย์สอง สองสามแปด สี่หนึ่งหกหนึ่ง ย้ำค่ะ ศูนย์สอง สองสามแปด สี่หนึ่งหกหนึ่ง หรือ add ไลน์มาก็ได้นะคะ ที่ ไลน์ แอท ไอ เอช หกหนึ่ง นั่นเองค่ะ
เมื่อก่อนนะคะฝ้าเยอะมากตามแถวนี้นะคะเนี่ยจะดำแล้วก็ด่างผิวไม่เสมอ เพราะว่าเอ่อเราจะเจอแสงแดดประจำเพราะว่าอาชีพของเราเนี่ยก็คือรับซื้อพืชไร่จะต้องเจอแดดแรงๆจากผิวที่เคยกร้านนะคะ ผิวที่มีริ้วรอย ผิวที่ดูหย่อนคล้อย แล้วก็ดูไม่ไม่ไม่อิ่มน้ำแล้วก็ผิวที่ไม่สม่ำเสมอเนี่ยก็ดีขึ้น รู้สึกได้ตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้รู้สึกว่าเออสูตรเนี้ยมีความหวังเลย ผิวใสใสมากๆ แล้วก็เรียบเนียนอิ่มน้ำดูมีสุขภาพดี ตอนนี้นะคะมั่นใจมากๆแล้ว ไปไหนใครก็ทักว่าเออผิวหน้าดีดูอ่อนกว่าวัยมากๆ ลองเปิดใจใช้แบรนด์ทองนัชชาดูนะคะ
เมื่อก่อนนุ้ยเป็นคนผิวหน้าไม่เรียบเนียนค่ะ แต่งหน้าก็ไม่ค่อยติด ตั้งแต่นุ้ยได้มาใช้เซรั่มทองนัชชา ตอนนี้นะคะ ผิวหน้าเนียนใสค่ะ แต่งหน้าก็ติดง่าย และนุ้ยก็ได้แนะนำให้เพื่อนๆได้ใช้นะคะ เพื่อนๆชอบกันทุกคนเลยค่ะ ของดีต้องบอกต่อนะคะ เซรั่มทองนัชชา
แม่ค้าขายก๋วยเตี๋ยวนะคะ ตอนเช้าที่ร้านเนี่ยแดดส่องแล้วก็มีไอน้ำเยอะ หน้าเราอะเริ่มแย่แล้ว ก็มีลูกค้าเอ่อเจ๊แกก็มาทานประจำแหละ เราก็สังเกตว่าเมื่อก่อนเนี้ยเจ๊หน้าเขาไม่ใสอย่างนี้ แต่เดี๋ยวนี้หน้าแกสวยขึ้นมากเลย ก็เลยคุยกันเจ๊ก็แนะนำว่าเจ๊มีความลับนะ จะยอมบอกให้ว่าเจ๊ใช้เซรั่มทองนัชชา แกก็บอกว่าอ่ะลองไหมอยากลองมาใช้ไหมหน้าจะได้สวยได้ใส ถ้าเกิดว่าเราปล่อยไว้อย่างเงี้ยเดี๋ยวหน้าเราเสีย โอเค เจ๊ก็แนะนำว่าเอาเดี๋ยวเอาเซรั่มทองนัชชามาลองใช้ดูเนาะแล้วก็จะได้หน้าสวยเหมือนเจ๊ ต่อไปนี้ต้องใช้เซรั่มทองนัชชาแบบจริงจังแล้วล่ะค่ะ
เป็นยังไงคะคุณผู้ชมขาโทรกันทันหรือเปล่าโทรให้ทันนะคะวันนี้ห้าขวดโปรดีมากๆแล้ววันนี้นะคะพี่เถาไม่ได้อยู่กับน้องฝันแค่สองคนเรามีอีกหนึ่งผู้ใช้จริงที่มีประสบการณ์ในเรื่องของปัญหาผิวและยังเป็นผู้คิดค้นทดลองใช้เองว่าเซรั่มทองนัชชาเนี่ยเขาดีขนาดไหนและตอนนี้เขาอยู่กับเราแล้วค่ะสาวสวยท่านนี้ต้อนรับคุณปอนเจ้าของเซรั่มทองนัชชาค่ะ
ว้าวโอ้โห
มาเลยค่ะเรียนเชิญค่ะ
ออร่ามาแต่ไกลเลยสวัสดีค่ะพี่ปอน
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดี
ค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดี
ค่ะโอ้โ
โอ้
ค่ะ
ห
ยนี่สิเจ้าของอ่ะมันต้องแบบเห็นตั้งแต่แบบเจ้าของมาเลยเนาะแล้วเราก็มาดูผลิตภัณฑ์แต่วันนี้ขอแอบ
สวยมาเลย ค่ะ
ค่ะ
ถามพี่ปอนนิดนึงค่ะว่า
ค่ะว่า
คนเราหรือว่าสาวๆส่วนใหญ่จะมีปัญหาเรื่องผิวหน้าอะไรบ้างคะ
โอ้ยเยอะเลยนะสาวๆเมืองไทยเนี่ยตอนนี้เมืองไทยอ่ะเป็นเมืองร้อนนะที่ที่น้องบอกว่าร้อนทั้งปี
ค่ะ อืม ร้อนมากแม่
แล้วไหนจะมีเอ่อฝุ่นละอองนะมลภาวะ
อืม ค่ะ
พี เอ็ม สองจุดห้า
ค่ะ
บางทีเราทำงานที่หน้าจอคอมแล้วก็เล่นโทรศัพท์ทั้งวันนะ
อา
อืม
มันจะทำให้หน้าเราหมองนะมี
ค่ะ
อืม
ฝ้า
อืม
โอ้โฮ
รูขุมขนก็ไม่กระชับผิวก็ไม่แน่นนะคะ
ใช่เลยอืม อือฮึนี่แม่ว่าหนูเหรอคะเนี่ย
มาเต็มทุกปัญหาเลยไม่ใช่ค่ะ
อ๋อไม่ใช่
เหมือนโดนกระทบ
หมายถึงทั่วๆไปนะทั่วๆไปคือ
โอเค ค่ะ
ปัญหาเนี่ยค่ะจะเกิดกับหลายๆคนที่แก้ไม่ตกนะคะตรงนี้ค่ะ
ค่ะ
อืม
อืมโอ้โฮก็คือเป็นปัญหาที่พวกเรานี่แหละกำลังเผชิญอยู่เนาะเพราะว่า
ค่ะ
ใช่
สาว Social Network ต่างๆตอนนี้ต้องถามพี่ปอนเดี๋ยวพี่ปอนมาอยู่กับเราแล้วขออนุญาตถามพี่ปอนค่ะว่าปัจจุบันนี้พี่ปอนอายุเท่าไหร่แล้วคะ
<laughs> ค่ะ ค่ะ เอ่อถ้าส่วนใหญ่นะถ้ามีคนถามอายุเนี่ยคนจะทายไม่ค่อยถูกค่ะ
อือฮึ ค่ะ อา
อืม
เอ่อบอกเลยนะคะว่าปีนี้เข้าหกสิบสามแล้วนะ
ว้
โอ้
คะ
คุณผู้ชมหกสิบ
าว
ค่ะ
สามแต่พี่ฝันนี่เขาหกสิบห้าแล้วนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ใช่ค่ะอายุหน้าไปก่อนเลย
หยอกหยอกล้อเล่นโอ้
อุ้ยเนี่ยถ้าเกิด
ค่ะ
ยังดูดีมาก
ว่าได้หกสิบกว่าแล้วได้ผิว
ค่ะ
ขนาดนี้
หน้าแบบพี่ปอนเนาะ
ใช่
ค่ะเพราะว่าเป็น
ไม่น่าเชื่อไม่น่าเชื่อว่าคือพี่ปอนเนี่ยคือวันนี้พี่ปอนสวยมากดูดีแบบว่าดูดีกว่าวัยอีกดูเขาเรียกอะไรดูดีแบบมันยิ่งกว่าสมวัยอะ
ค่ะ
เขาเรียกว่ายื้อไงยื้อวัยอย่างเงี้ย
ดูเด็กลง อาพี่ปอนเคยมีปัญหาเรื่องผิวหน้ามาก่อนด้วย
เอ่อขอบคุณที่ชมก่อนนะคะ
<laughs>
ปัญหาเนี่ย
ค่ะ
มีค่ะแล้วก็ค่อนข้างมากด้วยเพราะว่าเอ่อทำงานเห็นหน้าพี่ปอนในจอวี
อืม อืม ค่ะ
ทีอาร์ เนี่ยจะเห็นชัดเลยว่าพี่ปอนเนี่ย
อืม
อุ๊ย
เป็นคนที่
นี่คนเดียวกันเหรอ
อ๋
หน้าหยาบ
คะแม่ อ
อ
หน้าหยาบมากเลยนะคะแล้วก็จะมีหลุมขนกว้าง
า ผิวมัน
อื
แล้วก็หน้ามันมาก
อ๋อ
มค่ะ
ค่ะ
พูดถึงเนี่ยลูกก็จะแซวตลอดเลยแม่หน้าแม่นะแบบ
ค่ะ อืม
คือแย่อะแม่ลูกก็จะ
อืม
อืม
แซวว่าแม่หน้ามีรูมีรูบางทีนั่งใกล้ๆกั้นก็จะมาจิ้มหน้ารูหน้ารูเราก็แบบกุ้มมาก
โอ อุ๊ยตอนนั้นพี่ปอนรู้สึกยังไงอะ
ก็ก็รู้สึกว่าเอ๊ะทำไมลูกเราแบบหยอกเราแรงจังอะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่าไม่มั่นใจ
เออเสียความมั่นใจ
ค่ะค่ะ
อืม
อืม
ค่ะตรงนี้แล้วก็ยังมีแบบกระดาษซับมันเรื่องกระดาษซับมันนี่ก็ที่บ้านก็จะแซวบอกทำไมซื้อบ่อยจัง
อา โอ้โฮต้อง
อืม
ค่ะเพราะเพราะว่าเดี๋ยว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 ซองเดี๋ยวซองเดี๋ยวห่อแต่ทุกวันนี้ไม่ต้องแล้วนะคะเพราะว่าหน้าไม่ได้ดีแบบนี้แล้วเมื่อก่อนนี้แย่มากๆจริงๆ
พกไว้เลยอืม อา โอ้โ
เออ
ค่ะ
หน้ามันมี
ฮอืม
ค่ะ
ปัญหารูขุมขนกว้าง
ใช่ผิว
ค่ะ
ผิวหยาบใช่ไหมคะ
หยาบค่ะ
โอ้โ
แล้ว
ใช่
ฮ
เข้าคลินิกหรืออะไรบ้างไหมคะ
โอ้ยใครว่าอะไรดีนี่ไปมาหมดเลยค่ะ
อา
เอ่อคลินิกก็เคยเข้านะคะ
อืม
เอ่อเซรั่มอะไรใครว่าดีเพื่อนแนะนำมาก็ลองหมดเลย
อา
ลองหมดเลยแล้วมันก็จะเห็นผลแบบแป๊บๆอะค่ะแป๊บๆแล้วก็เป็นมาเหมือน
อืม
อ๋อ
เดิมอีกนะคะ
เรียกว่าไปให้สุดนะคะ
อ๋อ
ใช่
ไปให้สุดแล้วหยุดที่
ใช่ เซรั่มทองนัชชานี่
เอ
เอ
แหละค่ะพี่ปอนจะ
อ
อ
เล่าอย่างนี้นะคะแบบ
ค่ะ
ค่ะ
เออพี่ปอนเนี่ยมีความรู้เรื่องผิวนะคะเราก็คิดว่าไหนๆเราก็ใช้อะไรที่มันแบบไม่ได้ผลแล้วเราจะต้องมีเซรั่มของเราเอง
ค่ะ อืม อ
อืม
เอ่อที่ถ้าเราใช้หายใช้ดีเราจะได้บอกต่อคนที่เขามีปัญหาเหมือนเราใช่ไหม
า ค่ะ อือฮึ
ค่ะ
คะเอ่อพี่ปอนเนี่ยเรียนเอ่อทางด้าน cosmetology จากต่างประเทศนะคะค่ะ
อื
อ๋อ
แล้ว
ม
อันนี้คือต้องถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นในการคิดค้นเซรั่มเลย
ก็ ใช่ใช่ ใช่ตอนแรกก็ไม่ได้คิดเพราะคิดว่าใช้อะไรก็ได้เดี๋ยวมันก็หายแต่สรุปแล้วมันไม่หายไม่ได้ดังใจไม่ตอบโจทย์
ค่ะ อืม อ๋อ โอ
ก็เลยคิดว่ายังไงเราต้องมีเซรั่มของเราเองแล้วก็จะได้แบ่งปันให้คนอื่นด้วย
้ โอ้โ
โอ้โฮ
นะคะเพราะเรามีความรู้เรื่องผิวอยู่แล้ว
ฮ อา
อืม
ก็เลยได้เซรั่มทองนัชชาขวดนี้มาเลยค่ะ
ได้มาเป็นขวดนี้จากปัญหาตัวเองที่เป็นอยู่ใช้อะไรก็ไม่หายนะคะ
โอ้โฮค่ะ อืม อืม
เลยอะทำเองซะเลย ลงทุนเองซะเลยนะคะ จนเป็นเซรั่มทองนัชชาขวดนี้
นี
แล้วสารสกัดต่างๆล่ะคะที่ใส่เข้าไปอะค่ะพี่
่ ค่ะ
ค่ะตอนเริ่มต้นที่คิดกันนี่นะคะว่าเอ๊ะเราจะใช้สารสกัดอะไรดีที่มันจะได้
ปอนค่ะ
อืม
ครอบคลุมทั้งหมดนะคะทั้ง
ค่ะ
อืม
ปกป้องผิวทั้งบำรุง่ผิวแล้วก็ฟื้นฟูผิวในขวดเดียวเลยที่มันจะใช้ง่ายใช้สะดวกนะคะก็สรุปออกมาแล้วว่าสารสกัดทั้งหมดเนี่ยจะต้องเข้ากันได้ดีด้วยได้เห็นผลดีด้วย
ใช อา ค่ะ อืม ค่ะ อือฮึ อืมค่ะ ตอบโจทย์
ค่ะ
เป็นตัวหลักเลยก็เป็นสเต็มเซลล์กุหลาบสีชมพูตัวนี้จากเกาหลีเลยนะคะ
นะคะ ว้าว อ๋อนำเข้าเลยค่ะ
ตัวนี้นะคะใช่ใช่ตัวนี้จะเป็นกระตุ้น
อืม
อืม
คอลลาเจน
อา
ได้ผลชัดเจนเลยนะคะตัวนี้นะคะเป็นสเต็มเซลล์กุหลาบ
ค่ะ โอ้โฮ
โอ้โ
โอ้โฮ
แล้วก็ยังมีสารสกัดอื่นๆอีกเยอะเลยค่ะเอ่อจะมีวิตามินซีมีอะบูตินนะคะมี
ฮ นี่ ค่ะ
อืม
แล้วก็จะมีไฮยาลูรอนมากถึงสี่ชนิดเลยนะ
ค่ะ
อื
คะ
โอ้โ
เพราะว่า
ม
ฮ
ไฮยาลูรอนเนี่ยแต่ละชนิดเขาทำงานไม่เหมือนกันนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าอย่างตัวแรกเนี่ยเขาจะเป็นเกราะป้องกันผิวนะคะ
อืม ค่ะ
จากมลภาวะต่างๆอย่างที่บอกมาแล้วนะคะว่าเมืองไทยเราเนี่ยอากาศร้อนแล้วก็มลภาวะเยอะฝุ่นละออง
อา อือฮึ อือฮึ
ไฮยาลูรอนตัวนี้จะป้องกันผิวเราไม่ให้เจอ
อา มลภาวะต่าง
มลภาวะต่างๆตรง
ๆ ค่ะ
อืม
นี้นะคะแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นทำให้ผิวเราเก็บกักน้ำได้ดีนะคะตรงนี้จะทำให้ผิวเราชุ่มชื้น
ค่ะ นุ่มนวล
อืม
อา
ยาวนานค่ะแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นฟื้นฟูผิวจะฟื้นฟูเซลล์ที่มันเสียเสียไปนะให้ดี
โอ้โฮ
ค่ะอืม
ขึ้นแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นเกราะป้องกันปกป้องจากมลภาวะทั้งหมดเลยนะคะสี่ตัวนี้ก็จะผนึกกำลังกันทำให้ผิวเราอะฟื้นตัวได้เร็ว
อื้อฮือ
อื้อฮือ
แล้วก็ยังมีตัวใครที่เป็นฝ้ากระจุดด่างดำใช้เซรั่มทองนัชชาจะเห็นผลเร็วนะคะเพราะว่ามีอัลฟาอะบูตินด้วย
ค่ะ ดี
อา ตัวเนี้ย
ตัวนี้จะ
อ้อ
ชอบ
ทำให้ฝ้ากระจางลงได้อย่างรวดเร็วเลย
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็สีผิวที่ไม่สม่ำเสมอก็
อืม
ค่ะ
จะดีขึ้นนะคะไม่กระดำกระด่าง
โอ้โฮ ค่ะ
อา
ค่ะแล้วก็จะมีตัวไกลโคฟิล์มตัวนี้จะเป็นปกป้องผิวเรา
อืม
โอ้โฮ
นะคะหลังจากที่เราฟื้นฟูผิวแล้วนะคะบำรุงผิวแล้วเราก็จะมีตัวนี้เป็นปกป้องผิวเราอีกทีหนึ่งเพราะว่าตัวนี้จะเป็นครบจบในขวดเดียวเลยนะคะ
ค่ะ
อ๋อ เนี่ย เพราะว่าคนส่วนใหญ่อะที่มีปัญหาฝ้ากระเนี่ย
ค่ะ อืม
ก็จะไปแบบเน้นแค่ให้เอาหน้าขาวก่อน ให้เอาแบบว่าเอาฝ้าออกก่อนให้กระจ่างใส
อืม
แต่ว่าคุณไม่มีตัวปกป้อง หรือว่าไม่มีตัวไกลโคฟิล์มมาช่วย แต่อย่างของเซรั่มทองนัชชาเขามีทั้งตัวดูแล บำรุงนะคะ แล้วก็ปกป้องไว้ด้วยนะคะ และที่มากกว่านั้นคือมีคุณสมบัติที่เยอะขนาดนี้เลย
ถูกต้องย้ำหน่อยนะคุณผู้ชมค่ะเซรั่มทองนัชชาหลายคนใช้แล้วเห็นผลเพราะอะไรคะด้วยสารสกัดที่เข้มข้นโดยเฉพาะสเต็มเซลล์นะคะจากดอกกุหลาบสีชมพูที่ต้องบอกว่านำเข้าจากเกาหลีเท่านั้นเลยคุณผู้ชมค่ะช่วยฟื้นฟูอย่างเต็มประสิทธิภาพและคุณสมบัตินะคะของเซรั่มเนี่ย seven in one เลยเห็นผลนะคะเจ็ดประการในขวดเดียวแบบนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องผิวกระจ่างใสเปล่งปลั่งสุขภาพดีผิวเรียบเนียนกระชับนะคะไปจนถึงลดเลือนริ้วรอยฝ้ากระจุดด่างดำจางลงนะคะแล้วก็ผิวนุ่มชุ่มชื่นไม่ว่าคุณจะเป็นใครก็ใช้ได้คุณผู้ชมค่ะวันนี้อย่ารอช้าย้ำโปรก่อนนะคุณผู้ชมค่ะได้ห้าขวดคือปังไม่ไหวคุณผู้ชมแล้ววันนี้จัดส่งฟรีด้วยค่ะ
อืม ใช่แล้วค่ะ มาใครที่เพิ่งเปิดมาเจอนะคะ แล้วอยากจะได้โปรโมชั่นดีๆแบบนี้ค่ะ คุณกำลังมีปัญหาฝ้ากระหน้าไม่เรียบอยู่หรือเปล่า เซรั่มทองนัชชาปกติ หนึ่ง ขวดนะคะ ยี่สิบมิลลิลิตร ราคา สามร้อยห้าสิบเก้า บาท วันนี้พิเศษสุดๆไปเลยนะ สั่งซื้อให้เลยค่ะ สาม ขวด เฉพาะ หนึ่งร้อย สายแรกเอาไปฟรีอีก สอง ขวดค่ะ จุกๆไปเลย ห้า ขวดนะคะ ทั้งหมดราคาเต็ม หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบห้า บาท แต่ว่าวันนี้คุณจ่ายแค่ แปดร้อยห้าสิบ บาท ย้ำว่า แปดร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้น จัดส่งฟรีทั่วประเทศและเก็บเงินปลายทางได้ด้วยนะ รีบโทรค่ะ ศูนย์ สอง สอง สาม แปด สี่ หนึ่ง หก หนึ่ง ศูนย์ สอง สอง สาม แปด สี่ หนึ่ง หก หนึ่ง ค่ะ แอดไลน์นะคะ มีแอดนำหน้า ไอ เอช หก หนึ่ง รีบโทรนะคะ โปรคุ้มมากๆค่ะ
คนรุ่นใหม่อยู่ไสกะว่าเซรั่มทองนัชชาใส่ดีคักแน่ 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 สเต็มเซลล์กุหลาบสีชมพูแม่นไผกะฮู้คุณประโยชน์คักแท้ ไผอยากงามซื้อมาใส่ทำแม่ ไผอยากหล่อซื้อมาใส่ทำแม่จำเอาไว้แน่เซรั่มทองนัชชา ผิวพรรณเปล่งปลั่งทันตาเซรั่มทองนัชชาเพื่อผิวงามทุกคนเซรั่มทองนัชชาเพื่อผิวพรรณทุกคน อยากมีผิวดีผิวงามใส่เซรั่มทองนัชชาเด้อค่ะเด้อค่ะ
นี่ค่ะจำง่ายคือเอาอย่างเงี้
โอ้โห
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าคุณสนุกกับเนื้อเพลงอยู่นะคะ
ค่ะ อืม
แล้วคุณมีปัญหาแบบที่เห็นอยู่นะคะ รีบกดสั่งเพราะว่าโปรดีมากๆ แต่ต้องย้ำอีกครั้งค่ะ ถามพี่ปอนนิดนึงว่าเรื่องของ
อืม
ค่ะ
ความโดดเด่น เซรั่มทองนัชชาของเราแตกต่างยังไงคะ
ค่ะ ปกติ เอ่อ ความโดดเด่นของเซรั่มทองนัชชาเราเนี่ยนะคะ
ค่ะ
ก็คือเนื้อเซรั่มเขาเข้มข้นมากเลยนะคะ
อืมค่ะ
เข้มข้นมาก แต่ว่าบางเบาไม่เหนียวนะคะแล้วก็ซึมเข้ามาในสู่ผิวได้อย่าง
อา
อย่างเร็ว
โอ้โฮ
นะคะ แล้วก็มีกลิ่นหอมด้วยขวดก็น่ารัก
อืม
เป็นแบบบีบ
ค่ะ
โอ้โฮ
drop
อ
ค่ะ
นี่และที่
ตัวนี้แล้วก็
า
สำคัญ
สารสกัดก็อัดแน่นมากเลยที่บอกเมื่อกี้ค่ะ
จริงชอบมาก ๆ เพราะว่าเป็นสารสกัดสเต็มเซลล์
ค่ะ
อืม
จากดอกกุหลาบสีชมพูใช่ไหมคะพี่ปอน
ค่ะจากเกาหลีค่ะ ตัวนี้นะคะจะให้
ต้องนำเข้าเท่านั้นเลย
นำเข้าจากเกาหลีค่ะ
อา
เพราะว่าเขาจะมีสาร Polyphenol เนี่ยสูงกว่าสเต็มเซลล์กุหลาบทั่วไป
ค่ะ
อ๋อเหรอ
ถึงเจ็ดเท่า แล้วก็มีฟลาโวนอยด์มากกว่ากุหลาบทั่วไปถึงหกเท่า
อืม
ตัวนี้มันจะช่วยกระตุ้นคอลลาเจนให้เห็นผล
อา
อืม
ได้อย่างชัดเจนเลยนะคะแล้ว
โอ้โฮผิวฟูอ
อุ๊ย
ก็ผิวเด้งฟูอิ่มน้ำค่ะผิวกระชับแน่นเลยค่ะ
า ค่ะ โอ้โฮ ใช
โอ้โฮที่ฟังมาอย่างเงี้ยคือตัวนี้เท่านั้นและเป็น
่
ค่ะ
สารสกัดจากดอกกุหลาบจากเกาหลีเท่านั้นถึงจะได้ความแบบเข้มข้นขนาดนี้
อืม
ค่ะ
ฟังอย่างงี้ตอบโจทย์แต่ว่าอยากจะดูว่าตัวเนื้อเซรั่มเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ
นี่คือตัวเนื้อเซรั่มเนี่ยนะคะ พี่ปอนบอกว่าเอางี้นะคะ จะให้คุณผู้ชมดู เป็นเซรั่มเข้มข้น แต่เนื้อเขาเห็นไหมคุณผู้ชมคะ
ค่ะ
สีใสๆเนาะขออนุญาตหยดให้ดูนะคะ
อืม
บริเวณนี่หลังมือให้ดูแบบนี้นะคะคุณผู้ชม เนื้อเซรั่มของเขา ฟื้บเห็นไหม อุ้ย มันจะมีความแบบใสๆ คุณผู้ชมคะ คือสารสกัดเข้มข้นมาก แต่เวลาที่เราทาลงไปบนผิวของเราคุณผู้ชม อุ้ยเย็นนะ มีความเย็นๆ แล้วก็ว้าว
อืม
คุณผู้ชมคะ มันซึม มันซึมเร็ว ไม่ทิ้งความเหนียวเหนอะหนะเลยพี่พร อุ้ยชอบมากอะดูดิ
ค่ะ แล้วก็จะมีกลิ่นหอมอ่อนๆด้วยค่ะ
อ่ะเปรียบเทียบกันหน่อยคุณผู้ชมคะเห็นไหม
อื ม
ข้างล่างเนี่ยมันจะฉ่ำกว่าเออ
มีความฉ่ำมีความ glow เออนะคะ
มันจะฉ่ำสวยงามยิ่งกว่าเออ
เพราะว่าบ้านเราอะเป็นเมืองร้อนแล้วเป็นเมืองชื้นเราก็อยากจะได้เซรั่มที่โอเคเข้มข้นสารสกัดเนี่ยอยากได้อยู่แล้วแต่ว่าทาแล้วมันต้องไม่เหนอะไม่เหนียวนะคะ
ใช
ซึ่งหนึ่ง่ขวดแบบนี้เนี่ยอย่างที่บอกว่าเขาจะเป็นตัวเซรั่มนะคะใสๆแบบนี้ใช่ไหม
อืม ใช่ค่ะ
เวลาคุณใช้ค่ะคุณก็บีบขึ้นมานะคะตามที่ปริมาณที่จะใช้ได้เลยเนาะเสร็จแล้วค่ะคุณก็สามารถหยดลงบนหน้าได้เลยเช่นกันนะคะมาตรงนี้เลยจ้า
อืม นี่ ไปค่ะ ว้าว
อุ๊อุ๊
นี
นี่ค่ะ
่
ตามดิฉันมาตรงนี้นี่ค่ะเห็นไหมแล้วเราก็สามารถทานะคะเบาๆได้เลยค่ะ
เออ นี
น่าจะฉ่ำวาวนะคะผิวสวยใสแบบนี้ด้วยสารสกัดที่เข้มข้นที่คุณต้องการนะคะแล้วไม่เหนียวเหนอะหนะเลยค่ะเหมาะสำหรับบ้านเรามากๆจ้า
่ เออ คืออย่างเงี้ยเราสามารถเติมระหว่างวันก็ยังได้ใช่ไหมคะพี่ปอนคะ
เอ่อได้ค่ะ
อืม
อย่างคนที่เป็นฝ้านะคะ
ค่ะ
หลังจากที่เราเอ่อล้างหน้าเสร็จแล้วเราใช้เซรั่มทองนัชชาวันละสองครั้งอย่างที่บอกนะคะ
อืม ค่ะ ค่ะ
ใช้หลังล้างหน้าค่ะเช้าเย็นวันละสองครั้งแค่นั้นแหละค่ะ
ค่ะ อา
แล้วก็ค่ะเช้าเย็นทาเลยมาถึงคอด้วยก็ได้นะคะ
หลังล้างหน้าเช้าเย็นอืม
เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะสวยแต่หน้านะคะ
อาทาได้หมดเลย เอ อ
<laughs> คอต้องตึงด้วย
อืม
เออ ต้องสวยมาด้วยนะคะแล้วก็หลังจากนั้นคือสามารถใช้สกินแคร์อื่นๆร่วมได้
ค่ะ ได้ค่ะ
ไม่มีปัญหา
ค่ะ
แล้วถามนิดนึงค่ะว่าเหมาะสำหรับใครบ้างคะเซรั่มทองนัชชา
ค่ะ เซรั่มทองนัชชานะจะพูดว่าเหมาะกับทุกคนก็ได้ค่ะ ตั้งแต่เอ่อคนที่เริ่มเป็นวัยรุ่นนะคะ ควรจะรีบใช้เลยเพราะว่าป้องกันไว้ดีกว่าไปแก้นะคะ
อืม ค่ะ
เอ่อป้องกันไว้แล้วก็ผิวก็จะอ่อนเยาว์อยู่เสมอ
อืม
แล้วก็จะแก่ช้า อย่างพี่ปอนเนี่ยใช้ต่อเนื่องมาตั้งแต่เริ่มก็ประมาณ
ค่ะ
สามสี่ ปีแล้วค่ะ
อา
ตรงนี้แล้วก็ผู้ชายก็ใช้ได้นะคะเพราะว่า
ค่ะ
อืม
ผู้ชายเดี๋ยวนี้เขาก็รักสวยรักงามรักผิวนะ
อืม
ใช
คะไม่เอ่อแล้วก็รวมไปถึงผู้ใหญ่ด้วยอายุ
่
หกสิบเจ็ดสิบ ก็ยังสามารถใช้ได้อยู่เลยค่ะ
ไม่ช้าเนาะไม่ช้าที่จะดูแลเพราะว่าอย่างพี่ปอนก็บอกแล้วว่า
ไม่ช้าค่ะ <chuckles>
อย่างพี่ปอนหกสิบกว่า หกสิบสาม
ค่ะ
ก็ยังดูแลตัวเอง แต่หลายๆคนอยากจะรู้ว่านานไหมคะ ใช้เวลานานไหมถึงจะแบบรู้สึกเห็นผลอะไรอย่างเงี้ย
โอ้เซรั่มทองนัชชานี่เป็นเซรั่มที่ใช้แล้วเห็นผลเร็วนะคะเออแล้วก็อีกอย่างก็คือขึ้นอยู่กับสภาพผิวของแต่ละคนด้วย
ค่ะ อืม อือฮึ
อืม
ปกติก็อยู่ประมาณ สอง สัปดาห์ บางคนก็เร็วกว่านั้นค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
อือฮึ
บางคนก็เร็วกว่านั้นนะคะ
อ
อืมก็
อืม
า
จะรู้สึกได้เนาะเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราเนี่ยใช้ผิวหน้ามาเยอะอย่างเงี้ยหรือว่าทุกวันต้องออกแดดบ่อยๆอย่างเงี้ยค่ะคุณก็ทาเซรั่มแล้วก็บวกกันแดดนิดนึงเพราะว่าบ้านเราอย่างที่บอกแหละ
อา อือฮึ อืม ค่ะ
แดดมันแรงทุกวันขนาดฟ้าครึ้มๆยังร้อนยังมีรังสี ยู วี เลยนะเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมนะคะที่มีปัญหาแล้วหรือว่ากลัวที่จะมีปัญหาเนี่ยสามารถใช้เซรั่มทองนัชชาได้เลยเพราะว่าหนึ่งขวดเนี่ยนะเขาใส่สารสกัดแบบอัดแน่นจริงๆ seven in one อ่ะเจ็ดในหนึ่งเลยอะค่ะใช้ตัวนี้ตัวเดียวนะคะใช้ได้ทั้งบ้านเลยสามีภรรยาใช้ด้วยกันได้ด้วยนะ
ค่ะ อา และที่สำคัญนะคะ พี่เถาเนี่ยเอาไปให้สามีใช้
อ่า
สามีก็ชอบ เพราะว่าผู้ชายเขาไม่ชอบความเหนียวเหนอะหนะ
ใช่
กลายเป็นว่าตอนนี้เป็นเซรั่มที่เขาอยากจะขอซื้อซ้ำแล้วก็อ้อนวอนเนี่ย ตอนนี้คือรอโปรโมชั่นอยู่ แล้ววันนี้โปรดีโปรเด็ดพี่เถาต้องรีบซื้อให้สามี แล้วตัวเองก็จะใช้ด้วยคุณผู้ชมขา เพราะฉะนั้นถ้าคุณผู้ชายใช้แล้วเห็นผลแบบนี้นะ คือต้องบอกว่าคุณผู้หญิงเนี่ยก็ห้ามพลาด เพราะตอนนี้หนุ่มๆเนี่ยเขาดูแลตัวเองดูแลมากกว่าเราอีก
อืม
เพราะฉะนั้นเราอย่ายอมแพ้นะคะ วันนี้จัดให้ค่ะ ย้ำโปรกันหน่อยนะคะ กับเซรั่มทองนัชชา วันนี้จัดให้ก่อน สาม ขวดแบบจุกๆนะคะ ขวดละ ยี่สิบมิลลิลิตร ปกติ หนึ่ง ขวดเนี่ย สามร้อยห้าสิบเก้า บาท แล้วก็วันนี้โทรมาให้ทัน หนึ่งร้อย สายแรกนะคะ ขอแถมเพิ่มให้อีก สอง ขวดทันที รวมเป็น ห้า ขวดด้วยกันคุณผู้ชมคะ ห้า ขวดนี้นะคะ ราคาเต็มคือ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบห้า บาท ไม่ต้องจ่าย วันนี้พี่ปอนจัดให้ จ่ายเบาๆ แปดร้อยห้าสิบ เท่านั้น ย้ำว่า แปดร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้น และส่งฟรีทั่วประเทศไทยด้วยคุณผู้ชมคะ รีบโทรด่วนนะคะ ศูนย์สอง สองสามแปด สี่หนึ่งหกหนึ่ง ย้ำนะคะ ศูนย์สอง สองสามแปด สี่หนึ่งหกหนึ่ง หรือว่า แอดไลน์มาได้ที่ ไลน์ แอท ไอ เอช หกหนึ่ง นั่นเองจ้า
หลายๆคนมีหลายๆปัญหาแตกต่างกันนะคะอุ้ยดูคุณพี่ท่านนี้พี่ปอน
อ่า
เอ่อ
เล่าหน่อย
พี่ปอน
เอ่อ
ค่ะ
เล่าหน่อย
คุณพี่ท่านนี้นะคะเอ่อนี่เป็นแม่บ้านแล้วก็ชอบขี่มอเตอร์ไซค์ไปส่ง
ค่ะค่ะ
อืม
ของไป
อ่
อ๋อตาก
ทำงานอย่างเงี้ย
า
แดด
น่าจะเจอแดดแล้วพอมาเจอเซรั่มทองนัชชาก็ชอบ
อืม
เนี่ยดู
โอ้
อย่าบอกเลยบอกว่า
สดใสขึ้นเลย
ผิวใสขึ้น
พี่เอ่อ
เนาะ
เลยค่ะ
ค่ะบอกพี่เซรั่มพี่ใช้ดีจริงๆเลย
อืม
ค่ะ
หนูขอรีวิวให้พี่ได้ไหม
โอ
อ๋
อ๋อก็บอก
้
อ
ได้ค่ะ
นี่ไงถ้า
อ่า
ค่ะนั่นค่ะ
เกิดว่าเราใช้ดีเราจะอยากรีวิวเอง
อ่า
นี่เจอแดดเยอะๆนะคะ
ค่ะ
ก็ยังช่วย
เนี่ย
อ่า
ได้อ่ะ
เอออย่างพี่ท่านนี้ก็เห็นชัดนะ
คนอย่างพี่ท่านนี้นะคะเป็นภรรยาผู้ใหญ่บ้าน
ค่ะ อืม
นะคะที่เวลามีประชุมหมู่บ้าน
อ๋อ
ออกออกงาน
อะไรเงี้ยต้องออกงานไปตรวจลูกบ้านนะช่วย
ใช
เขาเรียกว่าต้อ่งออกอีเวนต์นิดนึง
สามีอ่าใช่ใช่ใช่เพราะว่า
เออมันต้องตากแดดมันต้องลุยกับ
<laughs> อ่
ค่ะ
ชาวบ้านอ่ะ
แล้วก็อยู่ต่างจังหวัดก็จะขี่
า ค่ะ
ค่ะ
มอเตอร์ไซค์นะคะ
อื
อืม
อ่าแล้วท่านนี้นะคะอ่ารับซื้อพืชไร่นะคะฝ้า
ม ค่ะ
อ๋อ
อ๋อ
เยอะมากอันนี้ท่านนี้
อ๋อ
บอกมาเลยว่าใช้อะไรมาเยอะใช้ไม่หาย
หน้า
พอมาใช้เซรั่มทองนัชชาเดี๋ยวนี้นะสวยปิ๊งเลย
แล้วหน้าน่าจะไวต่อแดด ค่ะ โอ้ใช่
โอ้โฮ
ค่ะ
อ่ะดูเด็กแล้วดูเด็ก
คือจะบอกว่า ฝ้า ฝ้าเขาเป็นปื้นเลยเนาะพี่ฝันดู
ค่ะ อ่า
เนาะดูเด็กลง
ดิ
แล้ว
เยอะ
เออ
หน้าก็เด็กนะคะ
เลยอ่ะ
อา
คุณพี่ท่านนี้อายุ หกสิบห้า นะคะ
ฮะ
นี่ไง
ค่ะ
ถึงบอกไงว่าถ้าคุณหน้าดำถ้าคุณมีฝ้าถ้าคุณหน้าเหี่ยวคุณจะดูแก่
โอ้โฮ ดูเด็กลง อืม ค่ะ ใช
ค่ะ
เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเซรั่มทองนัชชาจัด
่
อ่า
ให้
อ่า แล้วท่านนี้ล่ะคะ
อ่ะ อ่า น้องคนนี้เป็นช่างเสริมสวยค่ะ
อ๋อ
เป็นช่างสักคิ้ว
ค่ะ
นะคะ มีลูกค้าเยอะ
อ๋อค่ะ
แล้วก็อยู่กับแสงแดด แสงไฟอะ ไฟหลอดที่แบบส่องหน้าส่องอะไรอย่างนี้เยอะ
อา อุ๊ย เห็นไหม แม้จะไม่ใช่แสงแดด แต่เป็นแสงไฟนี่แหละ
อ่า
ยูวีไง
ค่ะ แสงไฟแล้วก็เป็นสิว
อันตรายอืม
เป็น
ค่
ค่ะ
สิวแล้วก็มีรอยสิวดำเยอะมากเลยพอใช้
ะ อ๋อจุดด่างดำ อือฮึ
เอ่อเซรั่มทองนัชชาเนี่ย คนที่เป็นแผลเป็นรอยสิวเนี่ยจะตื้นขึ้นแล้วก็ดีขึ้น
ค่ะ
แล้วรอยดำก็จะจางลงเร็วมาก
โอ้โฮ นี่ สวยขึ้นดูสมศักดิ์ศรีของการเป็นเจ้าของร้านเสริมสวยเลยอืม
อ่าเดี๋ยวนี้ก็สวยเลยค่ะ ค่ะ เอ่อ พี่คนนี้ก็เป็นพี่ที่รู้จักกันนะคะ เป็นข้าราชการเกษียณเหมือนกัน นี่ก็อายุ หกสิบ กว่าเหมือนกันนะคะทุกวันนี้หน้าใสดีขึ้นเยอะเลยค่ะ
อ๋อ
พี่เขาใช้ต่อเนื่องมาตลอดเลยนะคะ
อืม
อ
อ่า
อืม
า
บอกขาดไม่ได้เลย
เนี่ยค่ะ
เดี๋ยวนี้ขาดเซรั่มทองนัชชาไม่ได้เลยค่ะ
เนาะและอีกอย่างหนึ่งอ่ะคือฝันชอบตรงที่ว่าเขาบำรุงแล้วก็ปกป้องเข้าไปด้วยผิวก็จะแข็งแรงนะคะแล้วก็ไม่ไวต่อแดดเนาะเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะใครอยากจะได้นะคะวันนี้รีบโทรเลยค่ะโปรดีๆรออยู่ค่ะเซรั่มคนไทยที่รู้ใจผิวคนไทยที่สุดนะคะแล้ววันนี้ใครที่ดูเราอยู่นะคะอยากหน้ากระจ่างใสสวยหล่อแบบมั่นใจในราคาเบาๆค่ะเราจัดโปรโมชั่นให้เลยนะคะเซรั่มทองนัชชาค่ะหนึ่งขวด
ค่ะ อืม
ยี่สิบมิลลิลิตร ราคา สามร้อยห้าสิบเก้า บาทนะวันนี้พิเศษมากๆซื้อสามขวดเฉพาะหนึ่งร้อยสายแรกแถมให้ฟรีอีกสองขวดทั้งหมดคุณได้ไปตั้งห้าขวดนะคะราคาเต็ม หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบห้า บาทแต่ว่าเราให้จ่ายแค่ แปดร้อยห้าสิบ บาทย้ำว่า แปดร้อยห้าสิบ บาทนะส่งฟรีทั่วประเทศยังไม่พอมีเก็บเงินปลายทางให้ด้วยค่ะ ศูนย์ สอง สอง สาม แปด สี่ หนึ่ง หก หนึ่ง ค่ะ ศูนย์ สอง สอง สาม แปด สี่ หนึ่ง หก หนึ่ง ไลน์ แอดนะคะมีแอดนำหน้า ไอ เอช หก หนึ่ง สำหรับใครที่ไม่สะดวกโทรก็สามารถคุยใน ไลน์ ได้เลยนะคะโปรโมชั่นนี้รีบโทรมีจำนวนจำกัดค่ะ
เอาละค่ะ ช่วงท้ายแล้วค่ะพี่ปอนค่ะฝากถึงคุณผู้ชมเลยค่ะ
ค่ะ อ๋อ ได้ค่ะ เอ่อ อยากจะบอกอย่างนี้นะคะ หลังจากที่เราดูแลผิวหน้าเราให้ดีแล้วนะคะ ใช้เซรั่มทองนัชชาแล้วอย่าลืมดูแลสุขภาพทางด้านอื่นด้วยนะคะ ทานอาหารให้ครบ นอนหลับให้เพียงพอ แล้วก็หลีกเลี่ยงปัญหาที่จะเกิดฝ้ากระจุดด่างดำ หรือผิวไม่เรียบเนียนต่างๆเหล่านี้นะคะ เอ่อ อย่างเช่นการนอนดึกต่างๆนะคะ
อื
เล่นโทรศัพท์หน้าแสงหน้าจอโทรศัพท์ทำให้ผิวเราเสีย
ม
เพราะฉะนั้นเราต้องปกป้องผิวเราไว้นะคะ
ค่ะ
ด้วยเซรั่มทองนัชชาค่ะ
และที่สำคัญต้องใช้อย่างต่อเนื่องนะคุณผู้ชมค่ะ อย่าหยุดใช้คุณผู้ชมค่ะ เพราะว่าความสวยรออยู่ข้างหน้าแล้วใช่ไหมคะน้องฝัน
ใช่แล้วค่ะวันนี้ขอบคุณพี่ปอนมากๆเลยนะคะขอบคุณ
ค่ะ ค่ะสวัสดี
ขอบคุณค่
ค่ะ
ค่ะค่ะ
ะ
หมดเวลาแล้วค่ะคุณผู้ชมแต่คุณผู้ชมยังสามารถโทรได้นะคะกับโปรโมชั่นดีๆกับเซรั่มทองนัชชาค่ะเราสามคนลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คนรุ่นใหม่อยู่ไสก็ว่าเซรั่มทองนัชชาใส่ดีคักแน่ คนรุ่นใหม่อยู่ไสก็ว่าเซรั่มทองนัชชาใส่ดีคักแน่ คนรุ่นใหม่อยู่ไสก็ว เซรั่มทองนัชชาใส่ดีคักแน่ สเต็มเซลล์กุหลาบสีชมพูแม่นไผกะฮู้คุณประโยชน์คักแท้ไผอยากงามซื้อมาใส่ทำแม่